อย่าบอกว่าไม่แต่ได้เลย เอายัง อืม ได้เลย บอกว่าไล่ตัวไม่เอามา รู้ด้วยกัน
อย่าสวย
อืมเยียดกัน แต่ใช่ว่าเยียดมันจะ
สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้ว วันนี้เราก็นำท่านมาที่แปลงสวนสุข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 ของเรานะครับ ก็ วันนี้เราจะ มาเตรียมพื้นที่ ของแปลงเพื่อที่จะนำรถไถ มาไถ แล้วก็ เราจะลง พันปาล์มกันนะครับ เป็นปาล์มน้ำมันในพื้นที่บริเวณนี้ ดูกล้วยของเราเป็นไงบ้าง กล้วยของเราสวยไหม กล้วยเราสวยมากครับ ก็สมาชิกของ ชาวสวนสุข แฟมิลี่ของเราก็มากัน ทุกท่าน ทางคณะนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะ ใส่ปุ๋ย กล้วยของเรากันสักนิดหนึ่ง เพราะว่า อาทิตย์ที่แล้วสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ก็ ฝนตก ได้น้ำดี ในแปลงก็จะมีความชุ่มชื้น โอเค เดี๋ยวเราไปเตรียมของที่จะทำงานกันนะครับ ไป นั่นพอแวกแล้วลูก ก็สำหรับวิธีการเราก็จะมาแหวกตรงโคนกล้วยนะครับ แล้วก็ หว่านปุ๋ย ครับ ก็จะมีสตอด้วยนะครับ นี่สตอของแม่ย่าแล้วก็แม่ใหญ่ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นแปลงเล็กนะครับของแปลงสวนสุข ก็จะมีแนวต้นไม้ นะครับ แนวต้นไม้ไปแล้วก็ไปถึง หลัก ไม้ไผ่ สองท่อนนะครับ อันนี้ก็นิดหนึ่ง แนวต้นไม้ใหญ่นะครับ ก็ประมาณ4 ไร่กว่าๆเกือบจะ5 ไร่นะครับ บริเวณตรงนี้ก่อนหน้านี้เป็นกฐินเทพา ลูกกฐินก็ขึ้นกันเต็มหมดแล้วนะครับ บริเวณนี้จะเป็น แหล่งน้ำ ซึ่งน้ำใสมาก เหมาะสำหรับ ทำการเกษตรเลย ถ้า ขุดคุ้ยดีๆตกแต่งให้เป็น บ่อน้ำผมว่า สามารถเอาไปใช้ใน การเกษตรได้เพียงพอเลยทีเดียวอันนี้ของเขานะ ภารกิจ ของชาวสวนสุขวันนี้ก็ เตรียมพื้นที่ นะครับที่จะนำรถมาไถ จะเป็นลักษณะไถจาน7ในครั้งนี้ แล้วก็ เตรียมปลูก ปาล์มน้ำมันกันนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกรอบหนึ่งตอนไถนะครับ สวัสดีครับ